สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำผัดกะหล่ำปลีน้ำปลานะครับ ทานดู นะวัสดุก็ไม่มีอะไรมากนะครับกะหล่ำปลี กระเทียมน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมันพืชแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันครับ
ให้กรอบ
เจียวกระเทียมให้กรอบนะครับ เจียวกระเทียมให้กรอบนะครับ หรือไม่กรอบก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะครับ
กรอบนะครับ
แต่ถ้ากรอบแล้วมันก็จะเป็นไฮไลท์หอมๆกรอบๆกรุบๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่แซ่บนะครับ
พอกระเทียมเริ่ม
นี่ นะครับพอมันกรอบปุ๊บนะครับ ก็เขี่ยกระเทียม นะขึ้นไปอยู่ด้านข้างนะครับ
ก่อนที่มันจะไหม้
ไฟก็ไม่ต้องไปแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะครับ พอเขี่ยกระเทียมขึ้นไป อยู่ทางข้างกระทะแล้วนะครับ
หลังจากเขี่ยเสร็จแล้วก็เร่งไฟ
นี่ไฟก็เร่งขึ้นไปทีนี้นะครับ ให้ร้อน
กระเทียม
นะพอมันร้อนปุ๊บนะครับ นี่เลย ผักกะหล่ำปีนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาลงเลยนะครับ นี่ ง่ายๆนะครับ
นะครับ ร้อนแล้วนะครับ
ไฟแดงนะครับ
น้ำปลา ปลา
พอกระทะร้อนเอาน้ำปลาราด
ร้อนนะครับ
นะครับ บนบริเวณขอบกระทะนะครับ ขอบ เพื่อให้น้ำปลามันไหม้นะฮะ จะได้ส่งกลิ่นหอมฉุนนะครับขึ้นมา
ตาล
ตามไปด้วยน้ำตาลทราย นะครับ แล้วก็
เตรียมไว้ก่อนแล้ว
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันจนผักยุบนะครับ ไฟแดงๆนี่แหละนะครับ อพอ ผักยุบปุ๊บนะครับ ก็จะหอมกลิ่นน้ำปลากลิ่นกระเทียมขึ้นมาทันทีนะครับ
ผัด
พอมัน
ปีน้ำปลาเป็นอาหาร
ได้ที่นะครับ กลิ่นหอมน่าชวนรับประทานมากนะครับ
แล้ว พอผักยุบ
อันนี้เคยทำทานที่
ปลาน้ำปลาออกมานี่หอมนะครับ
ตอนสมัยอยู่ชายแดนนะครับ
เคล้าด้วยกระเทียมเจียว
อาหารง่ายๆพวกเราเรียกว่าอาหารมักง่าย
ประหยัด
นะ ก็จะพากันทำกินแบบนี้ครับง่ายดีครับอร่อย
อร่อย เวอร์
ใครไม่เคย ทำก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากแต่แฝงไว้ด้วยความอร่อยอร่อย พอสมควรนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบไม่ชอบนะครับ
ก็โอเค
ลองทำดูนะครับ นี่แบบนี้เลยหอม
นี่
ปับนี่ เรามาดูหน้าตาครับโอ้โหทาน กับข้าวสวย ร้อนๆนี่สุดยอดนะครับ นี่ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เจียวนะครับ